มือแคนคือลือปันไข่ป่วย น้อคุณพอจังแม่นซาตาสวยวาสนาบอกเข่าคางมาเป็น บอกคืดฟันโอ้โอ้ เรื่องตัวผีจากไผเป็นผู้ปั่นขึ้นมาก่อนตอนหัวที แม่เอ้ยคือบ่มีใจอดแก่ชรามาแล้ว โอ้ โอ้ยนอนดาแก้วของโตกะบอยอน ให้กะมาต่อปออ่อนจังได้เพศแตกต่างต่างคนอ้างว่าโต โอ้โอ้ แม่ใจดีจังสิแลนโพโวไปวอนเหี่ยวเมียคืนแสนคมกืนกระจำยอมปล่อยไปดอกข้าวแกง เจ็บสุดแสนหัวใจลมที่เป็นลมคันลม โอ้ ทุกวัน เดี๋ยวนี้จิตเล่ลวนปวดสมองเด้พี่น้อง ไว้พออยากมอง แม่นาวาโท ตัวมัน สวยโอ้โอ้ โอ้ โอ้ยนอ เออ โอ้ยลันนา
ว่า เดี๋ยวนี้สูคิดฮอดหลานนำกูบ่
เอ้ยคิดคิดฮอดแล้วไอ้หลานน้อย
มึงคิดฮอดบ่
แม่นคิดฮอดแล้ว เด็กน้อยสองคนเนาะ
กูก็คิดฮอดคิดฮอดคิดฮอดลูกของกูนั่นน่ะ
อืม
อือจักสิอยู่จังได
ปานนี้แม่มันคือสิตีสิขามันเนาะ
ก็จังว่านั่นแหละกูก็คิดนำอันแม่มันกูบ่คิดฮอดเท่าใดดอกวะกูคิดฮอดลูกกูละวะ
อืมคิดฮอดหลานคือกันเนาะอ้าย
จังซี่แหละพี่น้องเอ้ย เมียนี้ไปบ่พอมีแฟนอีหลีแสนเป็นห่วง ในมื้อนี้ผมสิตามนำท่วงเอาเมียขึ้นสู่บ้านเอามาเลี้ยงอีแม่ผมเบิ่งกันนะสูอย่าเว้าดังเด้ออีแม่กำลังนอน
โอเคอ้าย
ผมสิพาสูไปตามหลานกับป้าสูกลับขึ้นมาอยู่เฮือนอยู่ซ่าน
เอา
โอเคนะ
เฮ้ยที่สั่นไปเลยไอ้ไปไปนำหลานหน่อย